ฮัลโหลมาหวัดดีกันยาม บ่ายๆเลยนะคะ แบบแดดร้อนจัดๆอย่างนี้นะคะ มาพบเจอกันกับทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้า วันนี้เรารื้อบ้านเป็นวันที่2แล้วนะคะ ลูกค้า กับบ้านที่เสา35ต้นนะคะ ลูกค้า บ้านที่วันที่2แล้วนะคะ ไม่เสร็จนะคะ ลูกค้า วันนี้ เราก็จะเอาไม้กลับบ้านกลับร้านไปสักครึ่งก่อนนะคะ ลูกค้า ไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะงัดพื้นทันไหมนะคะ พื้นหลังนี้สวยมากนะคะ จะมีประดู่แล้วก็ชิงชันแล้วก็สัก แล้วก็ตะแบกนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วเดี๋ยวนิชาจะไปไลฟ์สดขายให้นะคะ ลูกค้านะอ่ะตอนนี้เรามา ขายบานประตูหน้าต่างนะคะ ซึ่ง คุณลุงท่านมารับถึงที่เลยนะคะ ถึงหน้างานเราเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลุงท่านใจดีมากๆเลยนะคะ พร้อม เอาพระมาฝาก หลานๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณลุง ท่านจะชอบของเก่ามากๆนะคะ ก็จะซื้อพวกหน้าต่างนะคะ หน้าต่างซึ่งจะเป็นบานเต้าแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ คุณลุงท่านเหมานะคะเหมา หมดเลยนะคะสำหรับกับทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะกับทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ คุณลุงเหมากันหมดเลยนะคะ สวยๆอ่ะเอาตามที่คุณลุงบอกเลยเอาบานนู้นมาก่อน อันนู้นก็ได้เอาข้างในมาก่อนแล้วก็เหมือนกัน เอาข้างในมาก่อน เอาบานเต้ามา
บานเนี้ยแบบไหนเนี้ย
ค่ะ หน้างานเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าคือ ลูกค้าท่านใดสนใจอะไรก็คือสามารถ มาซื้อกันหน้างานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างแล้วก็ ไม้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสังกะสี แต่อันนี้จะไม่มีสังกะสีนะคะ จะเป็น เม ไอ อะไรวะ
เปิดฝาหม้อ ปูดหมดเลยข้าว
ข้าวบูดเลยตายเลย ข้าวบูดมาเลย จะเป็น เม็ดทันชีสนะคะ ลูกค้า หลังนี้จะเป็นอันนั้นหมดเลยนะคะ ไม่มีสังกะสีนะคะ นี่นะคะ เรากำลังยกหน้าต่างให้คุณลุงกันแล้วนะคะ คุณลุงท่านมาเหมาหมดเลยนะคะ ก็ดีไปอย่างนะคะ ลูกค้า จะได้ไม่ต้องยกเข้าร้านนะคะ <laughs> ลูกค้าท่านใดสนใจก็ที่ร้านมีนะคะ อีกบานเต้าสวยๆเลย นิชายังไม่มีเวลาที่จะไลฟ์ขายนี่แหละค่ะ เดี๋ยวกลับไปนี่กะว่าจะไลฟ์ขายแล้วนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะขี้เกียจเลยขี้เกียจทำงานวันๆหนึ่งโอ้โห อยากแต่จะนอนอย่างเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะ เลยไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับไปพยายามขายให้หมด ของที่ร้านนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ คุณลุงมาซื้อถึงที่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะลูกค้าค่ะ นี่นะคะกำลังยกขึ้นกันแล้วนะคะ
กินเลยขายเดี๋ยวไปหา ข้าวเปล่ากิน
สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า บานทั้งหมดรวมไปเสร็จ เกือบ30บานนะคะ ลูกค้าชุดนี้เกือบ30บานนะคะ สวยมากนะคะ เป็นบานเต้าซะส่วนมากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีพร้อมกระจกด้วยนะคะ จะมีพร้อมกระจกกันด้วย อย่างนี้อย่างนี้เลยนะคะ บานเต้าข้างหลังจะเป็นกระจกสวยๆอย่างนี้เลยนะคะโอ้โหสวยมากนะคะ เป็นชุดเลยนะคะลูกค้า ชุดนี้แบบได้ไปแล้วคุ้มมากๆนะคะ สวยงามนะคะ
จับเลยข้าวหมูสี่
ค่ะ มันไปยากไหมคะคุณลุงเดี๋ยวรอแป๊บค่ะวางนี่ก่อนค่ะไม่เป็นไร
พี่ตักวาง
วางนี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวค่อยเอารถคันนั้นถอยมาค่ะคุณลุงแล้วก็ขึ้นได้เลยค่ะ
จบในกระจก
โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ